สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลวันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 65 วันนี้ทนายอยากจะมาพูดถึงคดีฟอกเงินของลุงพลให้ชัดเจนนิดนึง แต่ก่อนจะไปคดีฟอกเงินนะครับ ทนายอยากจะพูดถึง นายดอ นินบาจาหรือนินอะไรเนี่ยครับที่ทำเป็นพวกเซียนนะครับ ได้เอาทนายไปว่าในเชิงเสียหายทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นทนายไม่เคยไปยุ่งกับเขา พยายามที่ไม่อยากไปยุ่งกับคนอื่น ก็เหมือนกับ ทนายท่านหนึ่งเอา ไปด่าทนายว่าโง่นะครับก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตอนเนี้ยนายดอเนี่ย ที่เป็นเซียนน่ะชอบไป ดูฮวงจุ้ย นะครับ แล้วไปทำพิธี ก็เอาทนายไปว่าซึ่งก็มีคนมาบอก ทนายก็เลยอยากมาพูดถึง นายดอคนนี้นิดนึงนะเขาเรียกกันเฮียดอก็แล้วกันนะครับ นินบาทาเนี่ยนินบาทากันนินก็คือนินบาทากับนินส้นตีนนะครับมันอาจจะเป็นหยาบนิดนึงแต่ขอโทษทีมันเป็นเรื่องจริง คือชีวิตเขานี่ก็ประเภทเสเพนะครับทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มีแต่ฉับฉวยสร้างภาพว่าโอ้ร่ำรวย นะครับแล้วก็อาศัยเกาะศรีภรรยามั่งได้ข่าว ส่วนพ่อตัวเองนั้นนะก็ทอดทิ้ง แล้วก็ให้ไปบวชอาศัยข้าววัดกินไปวันๆแล้วตอนนี้ ทนายก็มีปัญหากับทนายคนของเขา นะครับพวกทีมเขา เขาก็เลยโดนเขาตอนนี้เขาไปเป็นใน เคียดอข้างไข่ทนายนะครับทนายอีกคนหนึ่งนะครับก็เลยมาโจมตีทนาย เพื่อที่จะเบนเบี่ยงเรื่อง ไม่ให้ทนายเนี่ยไปแฉ ทนายของเขา นะครับแต่ทนายจะไม่ไปสนใจนะครับจะมาพูดครั้งเดียวนะครับจะมาพูดถึงเฮียดอเนี่ยเฮียกระดอเนี่ยครั้งเดียวนะครับเพราะว่าไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับพวกสวะพวกนี้มันไร้ประโยชน์ ก็เลย ขอชี้แจงให้ท่านทราบนิดนึง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทนายนะครับตอนนี้จริงๆทนายจะมาวิเคราะห์เรื่องกฎหมายนะครับข้อกฎหมายแต่กลายมาเป็นว่า โดนดูถูกโดนเหยียดหยามแล้วก็ โดนสุมหัวกันมาโจมตี เพราะว่าสิ่งที่ทนายพูดไปในข้อกฎหมายเนี่ย มันเป็นเรื่องถูกต้อง แล้วมันก็เป็นเรื่องที่พวกเขารับไม่ได้ เขารับความจริงไม่ได้ เขาจะพยายามแถ เพื่อที่จะไปลักษณะเหมือนเอาลุงพล ให้ผิดในโลกของ มายาก็คือโลกของยูทูบเบอร์ทำให้ประชาชนที่เขาไม่รู้อิโหน่อีเหน่เนี่ยหลงเกลียดชัง ลุงพลก็ป้าแตนไปด้วยซึ่งทนาย ก็มาไม่ได้มาปกป้องลุงพลป้าแตนนะครับมาพูดถึงข้อกฎหมายเพื่อมาให้มันถูกต้องว่ากฎหมายก็คือกฎหมายแต่เราไม่ใช่ว่าเราเป็นนักกฎหมายแล้วเราก็ต้องไปช่วยคนผิดนะครับถ้าลุงพลก็ผิดนะครับป้าแตนผิดทนายไม่ไปยุ่งนะครับ อาจจะวิเคราะห์โจมตีแกด้วยก็ได้ว่าลุงพลคุณทำป้าแตนคุณทำอย่างนี้ผิดกฎหมายแต่สิ่งที่ทนายพูดมาตั้ง ประมาณตั้งแต่เกิดเหตุแล้วนะครับ ว่า ลุงพลไม่ผิด และทุกวันนี้ทนายก็ยังมั่นใจ 100% นะครับแต่กระบวนการพยานหลักฐานนี้ทนายไม่รู้นะครับว่า ในชั้นสอบสวนชั้นศาลจะเป็นยังไงแต่ในความเห็นส่วนตัวนะครับว่าลุงพลไม่น่าที่จะผิด โอเคนะเข้าใจกันนะครับทนายจะไม่คุยถึงเฮียดออะไรเนี่ยให้ไร้สาระอีกไปแล้วนะครับเพราะมันไปลกหูลกตาแล้วก็เดี๋ยวท่านจะรับไม่ได้ คืออย่างนี้นะครับ ทนายจะมาสรุปคดีของลุงพลเลยนะครับสรุปไปเลยง่ายๆเลยนะครับปกติแล้วเนี่ย คดีมูลฐานเนี่ยคดีบุกรุกป่าเนี่ย เวลาตำรวจเขาตั้งข้อหากับลุงพลแล้วเนี่ย เขาจะต้องมีการเชื่อมกับปปง. ถ้ามีปปง.ในพื้นที่เขาก็จะรายงานไปแต่ถ้าไม่มีเขาก็ต้องรายงานไปปปย ปปง.สำนักงานใหญ่ คืออันนี้เป็นระเบียบภายในทนายไม่แม่นนะครับ แล้วปปง.ก็จะเข้ามานะครับ แล้วถ้าตำรวจสอบสวนแล้วว่าการกระทำของลุงพลเนี่ยมีความผิดทั้ง บุกรุกป่า แล้วไปฉ้อโกงเขาแล้วก็ยังฟอกเงินอีก ลุงพลเนี่ยจะต้องโดนตั้งข้อหาตอนนั้นเลยนะครับไม่ใช่มาตั้งตอนนี้ต้องตั้งตอนนั้นแต่เนื่องจากการสอบสวนแล้วมันไม่มีพยานหลักฐานหรือมันไม่มีข้อเท็จจริง แล้วเขา มีหลักฐานเพียงว่าลุงพลกระทำความผิดฐานบุกรุก นะครับเขาก็เลยฟ้องเฉพาะ ฐานบุกรุกการสอบสวนตอนนั้นมันไม่มีนะครับไม่มีทั้ง ฉ้อโกงไม่มีทั้ง ฟอกเงิน มันเป็นเรื่องพันกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องสอบหมด แล้วถ้าแล้วเกิดปปง.เขาเห็นว่าหรือตำรวจเขาเห็นว่า ลุงพลเนี่ยมีความผิดฐานฟอกเงินตอนนี้เขาอายัดไปแล้วครับเอาค่อยอายัดเงินตอนนู้นไปแล้วเรื่องเงินคุณเอาไปฟอกที่ไหน คุณเอาไปฟอกที่ไหนเอาไปให้ใครเนี่ยเขาตามไปอายัดหมดหรืออยู่บัญชีไหนเขาก็ตามไปอายัดหมด นะครับตามได้หมดนะครับคุณจะโอนไปกี่ทอดเขาตามได้หมด ถ้าโอนตามระบบนะครับไม่ได้ถือเงินสดไปนะครับแต่โอนผ่านบัญชีไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องฟอกเงินเนี่ยที่มีการไปร้องเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันจดกฎหมายเขาบอกมันจบไปแล้ว ไปงัดขึ้นมามันไม่ได้แล้วมันเหมือนผีลงหลุมเผาไปเรียบร้อยแล้ว คุณจะไปงัดมาให้เป็นรูปร่างอีกไม่ได้มันผิดกฎหมายไม่มีเจ้าหน้าที่ปปง.เขาจะไปเป็นเครื่องมือของคุณแล้วไม่มี อย่างโง่เกิดเป็นทนายอย่าทำโง่ นะครับอะไรที่เราเป็นนักกฎหมายก่อนที่เราจะทำอะไรในบางครั้งเราก็ต้องค้นฟ้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่า อ่านผ่านหูผ่านตาแล้วก็ ปล่อยไก่ปล่อยโง่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มันเป็นคดีที่จบไปแล้ว เป็นคดีที่จบไปแล้วแล้วก็เขาสอบสวนเบื้องต้นสอบสวนแล้วมีการฟ้องศาลจนศาลตัดสินไปแล้วว่าลุงพลผิด พฤติกรรมที่ทำเกี่ยวกับตรงนั้นทั้งหมดเนี่ย ไปสร้างลานพญานาคไปสร้างองค์พญานาคไปรับเงินมา ไปอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดแล้วมันมีเพียงข้อหาบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็ไปทำไม้ก็คือไปตัดไม้ แต่ตอนนั้นมันมีทั้งอย่างที่ทนายพูดเนี่ยมีทั้งฉ้อโกงประชาชนมีทั้งฟอกเงินเนี่ย ลุงพลมันโดนข้อหาพ่วงไปแล้วแล้วเงินก็ต้องถูกตามอายัดแล้วเขาไม่ปล่อยไว้แล้วครับ เขาไม่ปล่อย นะครับดังนั้น มันเป็นหลักข้อกฎหมายนะครับเป็นข้อกฎหมาย ซึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนเนี่ยเขาจะบ้าจี้ นะครับไปบ้าจี้ตามคนที่ปัญญาอ่อน นะครับไม่ใช่ว่าคนปัญญาอ่อนแล้วไปพูดปุ๊บ ราชการเขาก็จะเชื่อคุณเขาก็ต้องรู้เขาทำได้ไม่ได้อะ ใช่ไหมถ้า ลุงเขาผิดเรื่องฟอกเงินเนี่ยถามว่า ทำไมเขาไม่โดนตามอายัดบัญชีเมื่อตั้งปี2 ปีที่แล้วนะเหตุเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ปลายปีรู้สึก63ไงเนี่ย นี่มันจะ65นะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะทุกท่านสบายใจนะครับส่วนมีคนบางท่านถามว่าแล้วนี้ลุงพลเนี่ยจะไปชี้แจงกับปปง.ได้ไหม เพราะว่ามันเป็นข่าวเนื่องจากมีการไปร้องเรียนไปได้ครับอย่างที่ทนายรัชพลจะแนะนำก็ไปก็ดีครับเพื่อความสบายใจแต่ว่าไม่มีผลอะไรในความเห็นของทนายนะครับก็ทำไปเลยครับเป็นข้อกฎหมายว่าคดีนี้มันจบไปแล้ว นะครับแล้วก็ไอ้หลักฐานที่ได้มาก็คือหลักฐานที่ลุงพลมอบให้กับเขาเพื่อไปชี้แจงแล้วมันจะเป็นหลักฐานที่จะไม่ได้งานลุงพลมันไม่มีตัวอย่างนะครับหลักฐานที่เราจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรากลายเป็นหลักฐานที่เรา ไปยื่นให้เขามาฟันเราเนี่ยมันมีที่ไหนในโลกนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้น ทุกท่านสบายใจได้นะครับส่วนไอ้พวกปัญญาน้อยที่กำลังจะไประดมคนบอกว่าให้ครบ10 คนนะครับ อันนี้เนี่ยทนายจะเตือนนะครับคนที่หลงลงชื่อเนี่ยระวังนะครับเพราะตอนนั้นลุงพลเขาประกาศชัดเจนแล้วว่าเขาจะรับเงินไปทำอะไร ไปสร้างอะไรสร้างตรงไหน สุดท้ายแล้วตอนนี้ลุงพลมีความผิดนะคนที่ให้เงินมาเนี่ยแสดงว่าคุณก็รู้ว่าตรงนี้มันผิดคุณก็ไปสนับสนุนร่วมกันเลยนะหรือเป็นผู้สนับสนุนให้ลุงพลกระทำความผิดเขายังไม่ขยายผลไปถึงพวกคุณนะครับไอ้พวกที่โอนเงินมาแล้วทำเป็นอวดเก่งเนี่ยนะครับจะไปเล่นงานเขาเนี่ย เดี๋ยวเกิดมีคนไปร้องเรียนนะไปร้องเนี่ยอ้าวรู้ว่าที่ลุงพลเที่ยวที่แล้วเนี่ยไปบุกรุกป่าเนี่ยเพราะไอ้นี่พวกเนี้ยไอ้ในกรในขอนเนี่ย เป็นผู้สนับสนุนโอนเงินมาให้รู้ทั้งรู้ว่าจะไปทำตรงนี้รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ขยายผลเนี่ยอันนี้เขาเรียกขยายผลนะครับ ไปถึงนะครับไปถึงนะครับถ้าเขาจะเอากันจริงๆนะครับขยายผลนี่เขาเรียกขยายผล ดังนั้นนะครับอย่าไปหลงกลทนายที่มัน สมองมันน้อยอะนะครับเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อน นะครับเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อน โอเคนะครับ พอเข้าใจนะครับพอเข้าใจนะครับ ก็ขอให้ท้ายนี้ก็คงอย่างอื่นคงไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับก็มีความสุขความเจริญคิดระวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการจากทนายนิทัศน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ